<coughs> เสียงเขียดจะนาละงมเลย นะครับเถียงนาน้อยครูแพรนะครับ เสียงเขียดจะนาละงม ขาวตองกำลังงาม มาดูต้นไอ้ดอกกระเจียวครับต้นกระเจียว ดูกำลังแทงหน่อ ครับเยอะเลย <coughs> อันนี้ขาวตองนะครับ หมากแข้งครับหมากแข้ง ผักติ้ว กล้วยก็กำลังออกมะละกอ มะละกอกำลังออก ติ้วชะมวง ชะอม ดูหน่อไม้นะ โอ้ ขี้เหล็กนะครับ ส่วนมากเป็น ต้นไม้เดิมทั้งนั้นนะครับต้นไม้เกิดตามธรรมชาตินะครับ ดูติ้วครับยอดแดงๆเลย ติ้วยอดแดงๆเลย ยอดแดงๆงามเลยต้นติ้ว เสียงเขียดจะนาละงมเลย ช่วงนี้ฝนตก นะครับ ดอกแคก็ ดู ดอกแค บรรยากาศเย็นๆนะดอกแค เก็บดอกแคไปกินนะครับ ฝรั่งกำลังออกลูกนะครับ เผือกก็กำลังขึ้น เผือกกำลังขึ้น ต้นเหลียงนะครับ กินกับน้ำพริกกินกับนี่ต้นเหลียงยอดอ่อนๆเกี่ยวกินกับน้ำพริกนะครับ เป็น ผักพื้นบ้านของคนใต้นะครับ อันนี้ผักพื้นบ้านเราชะมวงครับต้มใส่ปลาใส่ไก่ ผักชีไซส์ใหญ่นะครับ ชีไซส์ใหญ่ ติ้ว เยอะแยะฮะ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลย มะเขือมะเขือ มะเขือต้นนี้ใหญ่มาก เก็บกินไม่ทันออกลูกนะ มะเขือ อ๋อ อีนูน พริกอันนี้ กำลังขึ้นนี่คือ ต้น ถั่วพูนะครับ ถั่วพูถั่วพู ถั่วพู แตกห้าหนออันนี้ก็กำลังงามเลยเดี๋ยวก็ออกดอกนะครับหน้านี้หน้าฝนไอ้กระเจียวก็กำลังแทงหน่อขึ้นมานะครับ กระเจียวแทงหน่อขึ้นมา นะครับ เม็ดมันร่วงไปก็เกิดนะครับพวกมะระขี้นกพวก เกิดเต็มเลยหน้าฝนเนี่ยนะฮะ มะลงมะระกำลังขึ้นไผ่กำลังขึ้น ซุ้มนะครับ อันนี้ก็บวบงู นะครับบวบงูกำลังขึ้นซุ้ม สลงสลัด อันนี้มีแต่เม็ดมันนะครับเม็ดมันเกิดขึ้นมานะครับ ดู มะอึกำลังงาม มะอึกำลังงาม นะครับผักชงผักชี มานะครับ มุมนี้กำลัง จะเพาะ ผักนะครับผักกาดก็กำลังงามเลยผักกาด นี่เพาะใส่อันนี้ไว้นะครับ กระถางรถยนต์นะครับไปปลูกผัก นะครับ อันนี้ไว้เลี้ยงหอยนะครับ ดูผักแพรวครับ ผักแพรวปลูกใต้ต้นกล้วยนะครับ งามมากเลย นะครับพริกเนี่ย กินทั้งปีนะครับ อันนี้ ไว้เลี้ยงหอยเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงปลาหอยเต็มนี่นะฮะ นะครับหอยปลาอยู่ในนี่เลย นะครับเสียงเขียดจะนา ร้อง กล้วยกำลังงามฮะ โดนฝนแล้วก็แตกออกมาแบบนี้นะฮะกล้วย กำลังงามเลย นะครับ ต้นกระท่อมใต้กระท่อม ต้นกระท่อมอยู่ใต้กระท่อม ครับ หอยเชอรี่หอยขมนะฮะอยู่นี่ นะครับแล้วก็พวกปลาซิวปลา ครับอยู่เต็มบ่อ ไอ้ผักกูดนี่ก็ปลูก ใกล้บ่อนิดนึงนะครับ พริก อันนี้ ถั่วพู นะครับ อันนี้ที่ทำซุ้มไว้นี่ก็คือผักอีนูนนะครับ ผักอีนูนหากินยากนะครับ ผักพื้นบ้าน เลื้อยขึ้นกำลังงามๆนะครับอีนูน นี่ก็อีนูนนะครับอีนูน มาดูแค อันนี้มันต้นใหญ่ฮะตัวโดนเครื่องตัดหญ้าไปอันนั้นแคสี มะนาวนี่ใบไม่มีแล้วครับ ไอ้ บุ้งกินหมดละนะครับไม่ได้มาจัดการสักที โอเค ผักกูดนี่ นี่ฮะยอดอ่อนๆนี่ผัด สุดยอดนะฮะลวกก็ได้นี่ยอดมะกรูดเนี่ยฮะ นี่เด็ดไปยอด นี่ มะกรูดเอ้ยต้นกูด กะเพรา ผักแพรวชะพูกะเพรานี่มีกินทั้งปีนะครับ มะเขือมีกินทั้งปี นะครับผักบุ้ง ริมสระ นะครับ ใบมะกรูดดูไอ้ ดอกแค นะครับ หมากแข้งดูหมากแข้งครับ หมากแข้ง อันนี้ก็มาเกิดอยู่นี่อีกไอ้ กระเจียวเดี๋ยวออกดอกนะครับ กระเจียวเดี๋ยวออกดอกบัวออกฝักแล้วครับ อันนี้ก็เลี้ยงหอยนะครับอยู่ในนี้หอยเต็มนะฮะ หอยเต็ม2บ่อนี่หอยทั้งนั้นเลย นะครับ มีแต่หอยทั้งนั้นเลย นะครับ ชมสวน นะครับอันนี้ดูกระเจียวต้นนี้ฮะใหญ่แล้วฮะ กระเจียวต้นนี้ใหญ่ บะอึ นะครับ สารพัดสารแหน่ก็มีตรงนี้ นะครับ เยอะแยะแล้วกันนะครับ ดู กำลังงามๆผักพาย นะครับผักพายเด็ดกินได้นะครับผักพายกินได้ นะครับ งามๆมะตูมแขกครับมะตูมแขกกินกับลาบนะครับกินกับน้ำพริกนะครับ ถ้ากินลาบเป็ดหรือลาบเนื้อนะครับขาดไม่ได้นะครับมะตูมแขกนะครับ มะตูมแขกนะครับ ดูยอดผักติ้วครับ นี่ติ้วนะครับ ไอ้ผักปังนี่ ยอดผักปังนี่เด็ดยังไงก็ขึ้นนะครับ นู่น เกิดขึ้นเยอะแยะนะครับผักปัง นะครับ ผักชีนะครับ อันนี้เป็นเม็ดของ สลัดครับเม็ดมันร่วงมามันก็เกิดนะเกิดขึ้นตามพื้น นะครับร่วงมาก็เกิดนะครับสลัดนี่ฮะ ดูร่วงมาก็เกิด นะครับตำลึงเยอะที่สุด นะครับผักปงผักปังนี่เม็ดมันร่วงไปก็เกิดขึ้นมาตามดินอย่างนี้ครับ เกิดขึ้นมาตามดินเลย เยอะเลย นะครับ โอเคครับมืดแล้วครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ